ไม่ใช่ นี่นี่แม่จันเอาลงมาอีกแล้วลูกนึง เบอร์เริ่มเทิมเลยโอ้โห
นี่หวานจริงอันนี้อันนี้ลูกหล่นเนี่ยเอาลูกหล่นมากินนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านที่กำลังชมคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพานี่ครับแก๊งของเราครับเฟิร์สน้องเฟสพี่โต้นะครับเราจะมาทำภารกิจวันนี้หนึ่งวันภารกิจหนึ่งวันกับเด็กๆพวกนี้นะครับเราจะพาไปทำอะไรบ้างติดตามชมในคลิปเลยครับไป ครับตอนเช้าเราก็มา อ่า กินข้าวที่วัดนะครับวัดป่าบ้านนาแกนะครับ
เล็กอะ ให้มันเล็ก
เอาละครับหลังจากที่เรากินข้าววัดกันเสร็จเรียบร้อยครับเด็กพวกนี้นะครับก็จะเตรียมตัวไปสวนมะยงชิดนะครับผมเราจะไปดูกันว่า
สวนมะยงฉีด สวนมะยงชิดใส่บุก
มะยงชิดของเราตอนนี้โตกันหรือยังไม่มีใครเชื่อนะว่ามะยงชิดปลูกได้ที่อุบลราชธานีนะครับไปกันเลยครับ เราจะไปดูกันซิว่าอ่าอยู่ที่จังหวัดอุบลเนี่ยสามารถปลูกมะยงชิดและขายได้สร้างรายได้ได้ในชุมชนได้จริงๆไหมนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะพาแก๊งของเรานะครับแก๊งบ้านโคกแฟมิลี่ของเรานะครับไปลุยกันนะครับว่า
ใช่ตั้งหลายสวน
มีมะยงชิดจริงๆไหมนะครับว่าปลูกกันได้จริงๆไหมหรือปลูกแบบว่ามันจะหวานไหมนะครับเราติดตามเพื่อนๆติดตามคลิปนี้ให้ดีนะครับว่าจนจบคลิปเลยนะครับว่าไปดูวิธีการปลูกด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าสวนเลยแล้วกันครับบาย เอาละครับเพื่อนๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับเราถึงทางเข้าบ้านบุคำนะครับดู
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา โอ้อันนี้เป็นสวน สวนมะขามทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลยอะ
เอาละเพื่อนๆ ข่าวเล่ากัน
ตรงไปอีกได้ไหม
ครับตอนนี้บอกคำเดียวว่าหมู่บ้านนี้ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับณเวลาสิบเอ็ดโมงอันนั้นยา
เออเดี๋ยวร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว จ้า สวนบักย่องชีดอยู่หม่องใดก็จ้า สวนบักย่องชีด จ้า จ้าของพ่อหมอน อ๋อจ้า อ๋อจ้าครับ อ๋อติดถนนอยู่แม่นบ่ค่ะจ้าขอบคุณค่ะโอ้ยยังกินยังนอกคนน้อย <laughs> สวนพ่อสมร ไปเขาบอก
นะครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ถามทางแล้วนะครับว่า มาทางเส้นไหนนะ
ตรงไปอีกหน่อยนึง
ตรงไปอีกหน่อยเขาบอกว่าเขาเก็บไปแล้วนะครับเมื่อเมื่อวาน อาจจะหมดต้นแล้วหรือเปล่านะครับ
หรือเปล่า นู่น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 
เฮ้ยมันใช่เหรอ
หูแบบลาย
ใช่เหรอ
ใช่ไหมเหลืองเหลืองๆนะ
โอ้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันดีแฮะล่ะ ถามเขาได้ถามตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามบ้านหลังนั้น ที่จริงน่าจะทำ สวนย่องชีดพอสมอนอยู่ไสจ้า ไปทางนาอันนั้นเป็นบักย่องชีดบ่ โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
มาถูกทางแล้วครับ
ไปต่อ
ใกล้จะถึงแล้ว
ของเพื่อนผุดผุดผุดเห็นบ่พ่อ
เธอเขาปลูกเยอะมากเลยเนี่ย
นู่นนู่นนู่น ปลูกเยอะมากเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงลูกนึง
เฮ้ยนี่ไงลูกมัน นี่นี่พี่โต้นี่โอ้โหย
โอ้ย
เพื่อนๆนี่ไงต้นมะยงชิดดู
เอ้ ย
มันมีเหี่ยวเหี่ยวด้วย
เราจะเก็บกินเลยนะ
ใช่เก็บกินในสวนเลย
อุ้ยนี่ไงนี่ไงเป็น
นี่ก็มีนี่ก็มี
เป็นตองรองแตงแรงอยู่ ปะนม
นู่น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 
หยิบมาสิ
ไปลงไปหยิบมา
ไม่ไม่ไม่ไปหาเจ้าของสวนก่อนไปหาเจ้าของสวนก่อน
เออถ้าเขาถ้าเขาไม่พาเราเดินเราก็เดินไปเขาไม่เห็นเราก็เด็ดเสร็จ
ห่วยเราจะมาเด็ดกันได้ยังไง
โอ้
อุ้ย ว้าวว้าว สดๆในในต้นเลย
ตื่นเต้น
มีอันกินด้วยนะ จะยังเก็บหมดดูดิดูดิโอ้โห
อย่าเพิ่ง
เด็กกำลังต่อย <laughs> มันก็ต่อยได้น่ะนะ
ขอ
เขาเดิน ไปได้อยู่
ไม่ได้ก่อน
คุณจะกินอ่างหน้าพวกเราไม่ได้นะ
เอ้ยกินสดๆจากต้นเลยเหรอ
คุณกินอ่างหน้าพวกเรา
ให้ลงไหมเขาลงได้ไหมอะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหมอก็มาพ่อหมอออกไปธุระ
ทำไมต้องรออ่ะ
ห่วย
ให้แกพาเดินชม
กระทำแปด
เอาเหรอ
แกบอกว่าเมื่อวานน่ะมันเหลืองเต็มต้นเลยมากกว่าใบอีก
หู ข้าวนาสิมาให้ท่านเนาะหมูหวานเนาะ
เหรอ
อืม เดี๋ยวเนี่ย
หวานไหมอ่ะ ขอชิมหน่อย
มีแม้กระทั่งทุเรียน
เหรอ
เขากินจะสิเบิร์ดแล้วจังสิมเนาะ
ต้นทุเรียนลูกเบลเลอร์เลย
อืม หวานเลยอ่ะ
ไว้ตอนมันเยอะๆของใครเห็นหน่วยเป็นเรื่องอยู่
คุณพ่อสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่าย YouTube ครับ
มาเลยแกน ปลูกมาหายายตากับยาย บ้านบ้านนาแก แกน
โอ้
แฟนอยู่ขอนแก่นบัดที่นี่ไปซื้อของไปซื้อมักยงชิดยูโรตัสเดชว่าสวนอยู่บ้านบันบูว่าซั่นหนูก็เลยไปเบิ่งในไอ้แม่ต้อยมาก่อนนะแม่ต้อยมาปีกายนะพ่อ
เออ แม่น
ก็เลยโทรถามแม่ต้อยว่าอยู่สวนใด เอาสวนอยู่บ้านบุค่ำว่าซั่นหนูก็เลยเอามาก็มาตัวก็ถามมาเรื่อย
เฮ้ยมีหล่นด้วยพี่โต้ดูดิ
ๆมาบ่ถึงงามบาดนี่
<laughs>
อู้จะได้
แต่มาก่อนมันเขาอาทิตย์ว่าหันนี่หม้อวังวันจันทร์วันข้านหันก่อนนั่นโอ้ย
อืม
เต็มต้นเลยปี
เขาบอกว่าลูกอย่างนี้ยังเล็กไปเหรอครับ
อืม
มันมันไม่ใหญ่กว่านี้เหรอครับแม่
จะมีใหญ่กว่านี้อีกนิด
วาย มันใหญ่กว่านี้มันก็สุดยอดแล้วเนี่ย
แม่ปลูกจักจักต้นใหญ่ซ้ำนี่
สิบสามสิบสี่ปีละ
โอ
ป้า
้
แม่คือมาคือปลูก
อันลุงอยู่โซอันปทุมธานีเพิ่นเลยว่าให้ปลูก
ปกติ
อืม
เบิ่งเพิ่นพาไปเอาเบี้ยมันอยู่อัน
อ๋อ
สวนอุดมการเกษตรอยู่
เอายาดม
จ้ะ
นครนายกนะ
ยัดใส่
โอ
นครนาย้กเนาะ
ครับ
สวนใหญ่เลยได
ปกติเขาจะปลูกที่นครนายกนะครับเนาะ
สุปีนั่นหนูมีแต่
ผมขอต่อยนะ
ปีนี้นครนายกนั่งโทรมา
สั่ง
ขอ
ถามแม่ว่าออกที่ไหนเขาบ่มีหม่องออกเขาวะ
อืม อ๋อ
ตลาดจนเงิดว่านครนายกบ่มีหม่องออกจะออกไหนเขาวะ
เฮ้ยหล่นใส่หัวเด้อ
ตลาดใหญ่ของเขาอยู่แล้ว
จ้ะ
โอ้ย นี่นี่กินล่วงๆนั่นน่ะเก็บอันล่วงๆกินนั่นเนี่ย
แม่กินจังสิละเขาเก็บหล่นลงมาแม่ก็กัดกินกัดกิน
โอ้ยกินได้นะลูกอุ้ย
กินได้นะเนี่ยดู
หวานอืม
มันนั่นน้อยบักไงเลย
อืม
เอาหวานไม่หวานกัดให้ดูดิกัดให้กล้องดูดิ
อันนี้ก็เลยว่าสิเอาไปฝากทั้งบ้านทั้ง
ไม่กัด
ขอนแก่นพุ่นละ
เมื่อวานจะส่งไปลูกสาวชลบุรี
โอ้
กับสมุทรปราการกับ
อืม
จ้า
อยู่ปทุมธานี
พ่อกำลัง พ่อกำลังเก็บอยู่นะครับเนี่ย
พุ่นน่ะพ่อผู้เพิ่นบูเบิกบัดที่นี่บ่แม่นแถวบ้านบูปลูกรุ่นเฮาติแม่
ป้อม แมวจงตายแมวจง
แมน
เห็นเฮาปลูกได้เนาะ
ตายอาจจะโดนเรียกใส่
แมน
เห็นเฮาปลูกได้ก็เลยปลูกน้ำกวนเฮาบัดนี้
เตะเจ้า
มันเนี่ยมี
อยู่นี่กับกับอยู่อันนุ่นปลาเล่าเขาจะปลูกแต่ว่านุ่นปลาเล่ามันคนละพันธุ์กับแม่
มันเนี่ยมีสวน แรกเนี่ย
อันนี้พันธุ์อีหยังก็แม่
ของแม่มันทุนเก่า
ศูนย์เก้า
อ๋อ ออกเปรี้ยวหวาน
แม่น
เปรี้ยวหวานแซ่บเลยล่ะ
ของของเขาเนี่ย
อืมมันมันจะมีมันจะมีกี่พันครับแม่
มันที่มียัง
นี่
อันปากกาว่างพันหนึ่ง
ก็อ๋อ
นี่ของเขาจะปลูก
เอาลงมาแล้วลงมาแล้วพี่ต้นลงมาแล้ว
มันใหญ่หัวเขียว
โอ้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 
อ๋อดูดูในตะกร้า
ในตะกร้าอันนี้พ่อ
ขอดูในตะกร้าโอ้โหสดสด
ลูกสวย
อันนี้เจ้าของสวนเก็บให้เลยนะจ๊ะทุกคน
อ่า
ครับผม
ค่ะนี่คือ
ครับ
จังสวน
สวนแท้
ผู้เบิกผู้บุกเบิก
ผู้เปิดอำเภอยืนจังหวัดราชธานีนะอันนี้คือสมอนะคะ
กี่กี่ครับคุณพ่อปลูกมา
ประมาณสิบสี่ปี
สิบสี่ปีกว่าจะได้
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีกว่าจะได้
ทั้งผุนพ่อว่าหนูถามท่านว่าทั้งผุนกับของพ่อแม่นบอก
มองพอข้างนอก
โอ้ของ
อืม
อ๋อ
ข้างพอมันจะมีแปลงแปลงอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
กี่ไร่ครับเนี่ยพ่อ
สามไร่ครับ
สามไร่แต่มันใหญ่เนาะเหมือนมันเยอะ
ร้อยต้นนี่
ร้อยโอ้
พ่อเอาน้ำใส่หดน้ำประปาฮะบ้านเฮานี่บ่
บ่บ่ของพอนี่บ่มีบ่ได้ใส่น้ำเลยนี่
อ๋อ
ใส่ระบบจังใดคือได้
แบบบกม่วงป่าแบบบกต้นปลูกธรรมชาติไปเลย
เอา
เอามาขึ้นหรือว่ามันดินบ่
ก็ ก็แรกโหดอยู่เพราะแต่ให้มันใหญ่นะเพราะให้มันหลอด
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเขาว่าว่างระบบน้ำมันดีเขาว่าแต่ว่าก็
ตึ๊บพ่อก็ล่อง
ตักสิว่าจังไหน
โอ้
สวนสวน
แต่
ย
ตัวนั้นก็
ว่าสวนนี่บ่ได้บ่ได้บ่มีระบบน้ำบ่ได้หดน้ำหดหยังนี่
ไม่อยากใส่หมวกเลย
ครับ
ไม่ใส่หมวกเลย
คุณพ่อบอกว่าเราเรามารอบนี้เรามามามาล่าช้ากว่าเพื่อน
มาช้าก็เพื่อนเขาเอา
แม่น
อืม
ไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้วอันนี้ไอ้ที่เหลือไม่ใช่ว่า อันนี้ไอ้นี่นะครับนี่คือเหลือนะครับจริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับ
มันก็เยอะนะนี่สองต้นนี่ได้ประมาณเกือบต้นละร้อยโลนี่
โอ้
เป็นตะพาลูกทุกนั้น
ก่อนนี่เก็บนั่นเว้ยมันเก็บเอามือละหกสิบตะกร้า
โอ้ย
จ้ะ
นะ มันก็ตันสองตันสาม
เออ
คุณแม่วันนี้ได้สักสิบโลไหมครับเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อายุแม่สิเล่มหายอยู่เอาหน่อยยายเลยเด้อพ่อ
อันนี้สดๆเลย
อันนี้สดๆจากต้นเลยป้านุ่ม
โคตรเยอะโอ้ยไปถือของเขาทำไมเราปล่อยลง
โอ้โห
ก็อยากกินอ่ะ
อืม
อยากชิมอ่ะ
นี่มีอันหล่นก็หล่นก็มีนะเด็กๆนี่โอ้โหนี่ก็มี
ชิมได้ไหม ชิมได้ไหม
ชิมได้ไหมวะสัน
ได้
อ่ะชิมได้ขออนุญาตแล้วชิมได้
กินให้อิ่มแล้วค่อยซื้อ
อ๋อ เหมือนไข่เลยนะเพื่อนๆนี่มะยงชิดเหมือนไข่เลย
อร่อยด้วย
ลูกเท่าไข่เลยโอ้โหอันนี้ลูกใหญ่กว่าอีกอะ
อันนี้โคตรหวานเลย
หรอ
หวานมาก
จะกินสดๆจากต้นให้ดูหนึ่งสองสาม อืม หวานมากจริงๆนะครับ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย
เพื่อ
บ้านนั่นแหงชื่อบ้านอย่างเหรอ นี่เพื่อนๆอันนี้เขาเก็บไปแล้วนะนี่เนาะ เขาเก็บไปแล้ว มีหล่นพื้นด้วยนะ มีอันหล่นพื้นก็มี อือหือ นู่นข้างในข้างนู้นก็มีนี่ นี่ใครไม่เคยเห็นต้นมะยงชิดนะครับลูกเท่าไข่ไก่เลย
เอาลิ้นแตะนิดนึงก็รู้แล้วว่า
อือ ว่า
หวานมาก
หวานมากไง
มันต้องแกะเปลือกไหมอ่ะมะยงชิด
งั้นคนชิดไม่ต้องแกะเปลือกครับดูเพื่อนๆจะซูมมาให้ดูนี่ นนนนดูผลเท่าไข่เลย เอามาอีกเอาอีกตะกร้าหนึ่งด้วยอีกตะกร้าหนึ่งโอ้โหย อันหล่นก็มีนะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เริ่มลูกแรกก่อนแล้วครับนี่ แต่ไข่แท้ๆ
เอา
เอาเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
อันนั้นจะมาลองลูก อุ้ย
นี่ขนาดหล่นเนี่ยเนี่ย นี่ขนาดหล่นนะเนี่ยเพื่อนๆกินได้หมดนะ
กินเลยนะลูกกินเลย
นี่มาแล้วครับ
ไม่มีน้ำล้างมือ
ไม่เราไม่ปีนเหรอแม่จัน ปีนไหม
ปีนไหม นะไม่ใจทำไม
เด็กน้อยเด็กน้อยมันปีนได้อยู่เด้
เออปีนไหมล่ะ
ดูนี่
ดูดิ
เท่าไข่ไก่จริงๆนะเนี่ย
เอาพี่ไป
มาเล่า
ไม่ใช่ นี่นี่แม่จันเอาลงมาอีกแล้วลูกนึง เบอร์เริ่มเทิมเลยโอ้โห
นี่หวานจริงอันนี้อันนี้ลูกหล่นเนี่ยเอาลูกหล่นมากินนะเนี่ย อืมหวาน
เอาไปเก็บรุ่นโมน
ดูนี่
นี่นี่นี่เขาได้อีกแล้ว
นั่น ขอต่อยแน่ขอต่อยแน่
สบายดีดูเบาใช่ไหม
ดูดูดูสดสด
นี่มันมีรากด้วยเบิ้ง
สิบโล สี่ร้อยสิบโล
ราก
นี่นะ
สี่ร้อยดูนะพี่โต้จะเก็บนะ
เฮ้ยมาหยกจะเก็บโอ้มันจะหมูขนาดเก็บได้เฉย สุดยอด อืมได้ได้เยอะไหม
เอาลูกใหญ่
โอ้ได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ไม่อยากชิมทำไม
เก่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ลายามันถิ่ม
มันเป็นอย่างนี้
ได้เก็บเอาไปขายแน่เพิ่น
เอานี่นี่เก็บมา
ไม่เป็นไรอันนี้
โทรให้แม่นี่ล่ะเอาลงไปแม่บ่มีเวลา
อันนี้เก็บเอามากินเอามากิน
เขาสั่งอยู่ข้างบ้านเพิ่นไปเอามาเอาไปขายเอาลูก
โลละร้อยนะ
อาจารย์ถามแม่หน่อยว่าปลูกอะไรบ้างที่นี่
แม่ปลูกยังแน่อยู่นี่
มีอันยาง
ยางพารา
แล้วมะยงชิด
มะยง
อืม
แล้วก็ทำสวนผัก
ชิด
อืมเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นต้นททุเรียนอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อ ทุเรียนได้ต้นหนึ่ง
แต่ห้ามทวงใช่ไหม
<laughs>
ถ้าทวงมันจะหลุดเหรอ
หายรุดแล้วละ
<laughs> พันอะไรครับทุเรียนอันนั้นนะแม่
หมอนทอง
โอ้หมอนทองก็ติด
หมอนทองปลูกเอาไว้
อืม เอาดูฝีมือพี่โตเอา หนึ่งลูกลูกใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอลูกพี่ดูดู บุกสวนเรานะครับ สวน
ไม่ใช่สวน
พี่หนุ่มเห็นนู่นน่ะ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวกำลัง
อะไรทำไมตั้งกล้องแบบนี้
กำลังถ่ายอยู่ด้วยล่ะ นี่เพื่อนๆหนึ่ง
โคตรใหญ่เลย
นี่
ทำไมมันกลับกล้องไม่ได้อ่ะ
เอาไม่ต้องกลับกล้องนี่แหละจะได้เห็นว่าถ่ายอะไรอ่ะ เอาได้สี่ลูก
ดูไม่ยงชิด
แต่อันลูกแตกนี่ก็กินได้นะครับเพื่อนๆเอาไปให้อาจารย์
ดูได้เยอะมากเลย
อ๋อนี่ไงไงใส่ไป
ลูกเท่าไข่เลย
อืม
หวาน
กินจากต้นมะยงชิดหวานเจี๊ยบ
สวัสดี นี่ฮะสิ่งที่ผมเก็บได้ มะยงชิดข้างในดูดู ให้เขาดู
เอ้า โอ้อย่าเพิ่งกลับกล้องทำไม
ว้าวไหม ไม่ได้กลับกล้อง
โอ้ย
เร็ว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 
นี่สามลูกครับเพื่อนๆนี่เอาใส่
ใส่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 
อ่าโชว์ในกระก้าให้ดูหน่อย
โชว์โชว์แล้วเมื่อกี้
เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู นู่นโอ้โหหล่นเต็มเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห แม่จันอย่าทำให้มันหล่นเยอะนะ อย่าทำให้มันหล่นเยอะโอ้โหไปแล้ว ขึ้นไปแล้วเป็นจานกลายเป็นลิง เอาลูกใหญ่ๆเด้อ เองเลย ทำไมเอาทีละลูกทีละลูกอย่างเงี้ย
เอาเลือกเอาคัดเอาเลย
อุ๊ย
เก็บเก็บ
ต้องไปต้นนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆ
เอาลงมาได้บาทเนี่ย
โอ้นี่นะเพื่อนๆนะเราได้มาเก็บสดๆนั้นแล้วก็กินกันสดๆในต้นเลยนะ ไม่อยากให้แตกเลย
กินสิคะ
อ่ะ เอาหยิบสิ อือหือ หวานมาก นี่ค่อยๆหยิบนะอย่าให้แตกนะเธอ ไก่เลย หมูย เต็มตะกร้า นี่ครับเด็กสวนเรากำลังเก็บนะครับเต็มตะกร้าเลยครับ หือ
รู้ว่า อู้เนี่ยให้กันเพื่อนกันนะพวงเนี้ย
หืม
ใหญ่ๆเบ้งๆเลย
ขอขึ้นได้ไหมอ่ะ
ป้าหนุ่มจะขึ้นเหรอ
จะขึ้นเองได้ไหม
ได้ไปเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
โอ้โหเพื่อนๆบอกตรงๆนี่ เห็นไหมเนี่ย เท่าไข่เลย ดูสวนเหนื่อยมีน้ำในกระติกเราไง
ในกระติกมีแต่ขวด
อ่ะต่อไปนะคะป้าหนุ่มก็จะ อู้น่าจะใส่กางเกงขาสั้นเนาะป้าเนาะ สอยเป็นไหมเนาะฟึบ เอาอีก ฟึบโอ้มียุงอยู่นะลูกระวังยุงนะคะเด็ก ลูกสวนระวังยุงนะคะโอ้โหป้าหนุ่มพอก่อน พอก่อน
อ่านี่ก็หนักแล้วว่ะ
ไหนล่ะตะกร้าให้หน่อยเร็ว
ดูให้ดู
ใครเก่งตะกร้าให้หน่อยเร็ว
อ่ะดูกันดูกัน
อ่าเต็มตะกร้าแล้ว
ดูนี้กันครับ
ไอ้ยะ อ่ะยื่นลงมา ยื่นลงมาโอ้โห อือหือ อือหือโอ้อีพ่ออีแม่คอยเออ
เว้ยเด็ดใบให้
อ่ะ
อันนี้เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ บนต้นนะ นี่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  โอ้ย เยอะมากจริงๆอยากจะให้ดู โอ้ มันทางไหน ก็มี ต้นนะครับ โอ้ย เพื่อนเดี๋ยวเราจะมาชมอีกหนึ่ง ต้นนะครับที่เราจะให้ดูนะครับนี่ครับผม นี่ หมอนทองนะครับเพื่อนๆ หมอนทองนะครับ หมอนทองที่อุบลราชธานี มีได้ยังไงเนี่ย เนี่ยเต็มลูกเลย ใกล้จะได้กินแล้วครับผม เต็มเลยครับผม
จ้า เมื่อยที่ล่ะ
อืม เอาขอบคุณทำไม เอา
ได้ของแล้วค่ะ
โอ้ย
อึ๊บ โอเค
มันบ่มีฝาอัดเด้อบ่ฝามามื้อ
ไม่เป็นไรครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังต้นนี้
นั้นจังเอา
โอเคครับผมก็จบภารกิจการเก็บมะยงชิดไปแล้วนะครับ
โอ้เหนื่อย
เป็นยังไงบ้างน้องๆเหนื่อยเหนื่อยมากแต่สนุกไหม
เหนื่อ ย สนุ
สนุกแล้วก็ได้กินมะยงชิดสดๆในต้นด้วยนะโอ้
ก
ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม
ว่าอร่อยมาก
ถือว่าอร่อยมากนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนนั้นก็คอยติดตามดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้
อยากได้พวงนี้อ่ะ
สวัสดีครับ
อยากได้พวงเมื่อกี้อ่ะ